ผมอยู่ที่วัดภูน้อยนี่เป็นพื้นที่ภูเขาไฟของอำเภอน้ำยืน พื้นที่บริเวณนี้เป็นพื้นที่ที่อุดมสมบูรณ์มาก ก็คิดว่านะให้วิเคราะห์ปล่องภูเขาไฟอยู่ด้านบน ซึ่งเราจะเดินไป พอประมาณ แล้วลาวาที่ระเบิดขึ้นมาตกถึงน้ำขุ่นกินบริเวณกว้างมากเป็นพื้นที่ที่อุดมสมบูรณ์มากเลย บ้านผมอยู่ห่างจากตรงนี้ก็ประมาณ สองกิโลเมตร พื้นที่เขตตำบลบุเปือยตำบลเก่าขามตำบลยางตำบลยางใหญ่ รวมทั้งตาโกยตาเกาน้ำขุ่นนี่แหละคืออาณาจักรภูเขาไฟของภูเขาลูกนี้ เราจะเดินขึ้นไปดูที่ปล่องภูเขาไฟครับ ตามมาครับ ผมอยู่ตำแหน่งสูงสุดของวัดภูน้อยแล้วปล่องภูเขาไฟอยู่ที่ใต้ฐานพระศากยมุนีศรีน้ำยืน ตรงนี้คือปล่องภูเขาไฟที่มีลาวาระเบิดพุ่งกระจายไปถึงอำเภอน้ำขุ่น เป็นดินแดนที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยสินแร่ภูเขาไฟข้างล่าง ยังมีแร่แอนทราไซต์ยังมีแร่บะซอลที่มีมูลค่าประเมินไม่ได้ ฝากพี่น้องชาวน้ำยืนรักและหวงแหนทรัพยากรที่เรามีอยู่ครับ ลักษณะของภูเขาที่เกิด ภูเขาไฟที่ภูน้อย ดูลักษณะของหินครับ หินก็คือความร้อนหลายพันองศาทำให้หินนี้หลอมละลาย แล้วเป็นลาวาระเบิดขึ้นมา ด้วยความเย็นที่รวดเร็วกับสัมผัสกับอากาศทำให้หินนี้มีรู ดังนั้นพื้นที่ของอำเภอน้ำยืนในเขตตำบลบุเปือยระเบิดไปไกลถึงอำเภอน้ำขุ่นได้พื้นที่ของภูเขาไฟเป็นพื้นที่ที่อุดมสมบูรณ์มาก
ตัดกำลังไปเยอะเนาะ
มีหินบะซอลอยู่ด้านล่าง เป็นหินที่แกร่งหินที่ใช้ในการก่อสร้างไม่ว่าจะเป็นสิ่งก่อสร้างถนนหนทางทำให้พื้นที่ของอำเภอน้ำยืนอำเภอน้ำขุ่นเป็นพื้นที่ที่อุดมสมบูรณ์ที่สุดของจังหวัดอุบล มีเศรษฐกิจที่ดีเกิดจากภูเขาไฟ เกิดจากความอุดมสมบูรณ์ของลาวาภูเขาไฟระเบิด
ครูโกวิทครับ พูดเรื่องความอุดมสมบูรณ์เนาะ ต้องบอกว่านี่คือดินแดนภูเขาไฟ นี่คือดินแดนที่มีทุเรียนภูเขาไฟภูเขาไฟแท้ๆเป็นเงาะผลหมากรากไม้ยางพาราพันธุ์ดี คือพืชเศรษฐกิจทุกอย่างที่นี่อุดมสมบูรณ์มากครับครูครับ
ไม่ว่าจะเป็นเป็นชื่อที่เป็นสิริมงคลคือน้ำยืนท่านรองเกิกท่านรองเกิกรองผู้ว่าราชการจังหวัดท่านบอกว่าน้ำยั่งยืน
ยั่งยืน
น้ำยั่งยืนจะเกิดขึ้นไม่ได้ ถ้ามนุษย์ไม่ร่วมมือกัน วันนี้ธนาคารน้ำใต้ดินเกิดขึ้นที่อำเภอน้ำยืนได้รับมอบหมายจากองค์หลวงพ่อเจ้าคุณสมานสิริปัญโยมาสร้างความยั่งยืนด้านน้ำแล้วกำลังขยายผลทั่วประเทศ วันนี้อยากจะบอกว่าต้นกำเนิดคานน้ำใต้ดินได้กำเนิดขึ้นแล้ว ผมก็มองเห็นว่าถ้าจะเปลี่ยนประเทศไทยเปลี่ยนที่ตัวเราเปลี่ยนที่บ้านเราเปลี่ยนที่ตำบลเราเปลี่ยนที่อำเภอของเราในอนาคตอยากฝากลูกหลานชาวน้ำยืนว่าถ้าน้ำยืนมี น้ำใต้ดินเป็นเขื่อนขนาดใหญ่ ซึ่งผมเรียกว่าให้เป็นมหานครของน้ำมหานครของน้ำใต้ดิน วันนั้นแหละลูกหลานชาวน้ำยืนจะมีเศรษฐกิจที่ดี จะมีฐานะทางด้านเศรษฐกิจทางด้านการเงินที่ดี อยากวิงวอนพี่น้องลูกหลานชาวน้ำยืน เก็บน้ำลงสู่ใต้บนดินแดนภูเขาไฟแล้วเปลี่ยนอาหารเป็นมหาอำนาจด้วยอาหารปลอดภัยไร้สารเคมี แล้วโลกจะรู้จักคนน้ำยืนครับ
คือตั้งแต่เรารู้เรื่องศาสตร์ธนาคารน้ำใต้ดิน เราก็ทำเป็นต้นแบบที่อบต.เขาขาม ตั้งแต่ปี ห้าแปด ปี ห้าเก้า เกิดน้ำผุด ปี หกสิบ เป็นนโยบายของกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น ตั้งแต่ หกสิบ ตราบเท่าปัจจุบันครูโกวิทเหนื่อยครับ เดินทางไปทั่วประเทศ เพราะอะไรครับ เพราะอยากให้ทั่วประเทศไม่มีปัญหาเรื่องน้ำ ไม่มีปัญหาเรื่องภัยแล้ง ไม่มีปัญหาเรื่องน้ำสนิม น้ำเค็ม น้ำกร่อย เหล่านี้จะหมดไปด้วยธนาคารน้ำใต้ดิน เหนื่อยนะครับ
เหนื่อยครับผมเดินบนเขาประจำก็ถือว่าเล็กน้อย ช่วงอยู่วัดป่าสุขใจเดินเป็นและ
อำเภอจังหวัด
วัดป่าสุขใจชะอมตำบลชะอมอำเภอแก่งคอยสระบุรี ไปทำรับมรสุมสองลูกเกิดน้ำผุดมากมาย
เมื่อทำรับ
ครั้งแรกวันที่สามกุมภาพันธ์กว่าจะจบภารกิจก็ประมาณเดือนมิถุนายนของปีหกสามเดือนสิงหาฝนมาก็รับอานิสงส์ก็คือรับน้ำฝนลงจากเขาบล็อกไว้หมดไม่ให้เคลื่อนที่เกิดน้ำผุดขึ้นมากมายเกิดน้ำมรกตขึ้นมากมายหลังจากนี้จะไปอยู่ที่วัดป่าผาเจ็ดกับวัดป่าภูผาสูงสูงกว่านี้อีกตำบลคลองม่วงอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาเป็นต้นแม่น้ำมูลน้ำส่วนนั้นมีส่วนหนึ่งที่ปล่อยจากเขาลงไปท่วมปากช่องแล้วคิดว่าถ้าพี่น้องชาวโคราชถ้าพี่น้องชาวไทยรู้จักเก็บน้ำที่ต้นเขาผมก็เรียกว่าเป็นถังประปาที่ใหญ่ที่สุดในโลกบนพื้นที่ประมาณของวัดประมาณ สองพัน ไร่ธรรมดาไหม สองพัน ไร่และยังมีพื้นที่ของชาวบ้านข้างเคียงรวมประมาณ ห้าพัน ไร่ที่จะเก็บน้ำบนเขาลูกนั้นเอาไว้ส่งให้กับลำตะคองเป็นสีมรกตส่งให้ต้นแม่น้ำมูลไม่ขาดแคลนช่วยพี่น้องชาวโคราชในการแก้ปัญหาภัยแล้งในอนาคตผมมองไกลผมมองความยิ่งใหญ่แล้วตรงนั้นจะเป็นปอดของคนกรุงเทพเป็นปอดของชาวไทยเป็นมรดกของโลกให้ธนาคารน้ำใต้ดินบนภูเขาสูงถือว่าเป็นมงคลชีวิตกับผมหลังจากนี้เป็นต้นไปก็ประมาณจะเข้าไปหลังวันที่สิบธันวาคมสองห้าหกสามเป็นต้นไปจนกว่าภารกิจจะแล้วเสร็จถึงจะได้กลับบ้านลงมาทำที่ไหนผมจะทำให้สำเร็จแล้วจะกลับลงมาแล้วก็คอยดูความสำเร็จภายหลังคือความชื่นชมต่อไปครับ
นี่คือภารกิจของเราชาวธนาคารน้ำใต้ดิน ปรารถนาอยากจะให้เมืองไทยปราศจากภัยแล้ง ปราศจากน้ำท่วม ใครจะบอกว่าบนเขาสูงน้ำจะไม่ท่วม ที่ปากช่อง หกสาม เละนะ ภาพเหล่านี้มันจะไม่เกิดขึ้นด้วยระบบธนาคารน้ำใต้ดิน ขอให้เชื่อมั่น แล้วโดยเฉพาะในช่วงยุคโควิด ผมเชื่อมั่นว่าทำให้เมืองไทยมีน้ำแล้วเมืองไทยจะทำเกษตรปลอดสารพิษที่นี่คือครัวไทยสู่ครัวโลกฝากติดตามธนาคารน้ำใต้ดินด้วยนะครับ ขอบคุณครับ